อ่ะเรามาพูดเรื่องนายดาบ ไอ้นายดาบเนี่ยมันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาสั่งการโดยชอบด้วยกฎหมายว่าคุณมีหน้าที่เอากล้องไปดักถ่ายเขานะ เขาไม่จำเป็นต้องแต่งเครื่องแบบ และมันมีไอ้ คนไปไลฟ์ ไม่ได้มีความรู้หาอะไรเลยไอ้คนไปไลฟ์ว่าเขานะไอ้แก๊งนักรบด่านเถื่อนเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีวุฒิภาวะไม่มีความรู้อะไรเลย ไปไลฟ์บอกเขาเนี่ยอันนี้มาทำอะไรตรงเนี้ยมาทำอะไรเนี่ยเครื่องแบบแต่งเครื่องแบบก็ รองเท้าใส่รองเท้าผ้าใบ โอ้คุณเป็นใครวะ คุณเป็นใคร คุณเป็นจเรเหรอ มีหน้าที่กวดขันวินัยตำรวจเหรอ ชุดนั้นไม่ใช่เป็นชุดสีกากีคอพับ เป็นชุดที่สะดวกในการทำงานเป็นชุดลำลองเครื่องแบบตำรวจชุดลำลองเขาถึงออกแบบมานะครับเขาถึงออกแบบมา จะใส่รองเท้าผ้าใบไม่มีใครเขาไปสั่งใส่รองเท้าหนังคัดชูหรอกคุณต้องหา รายแล้วไม่ใช่หน้าที่คุณจะไปเสือกเลยว่าตำรวจแต่งเครื่องแบบแล้วทำไมใส่รองเท้าผ้าใบ ทำไมไม่ติดป้ายชื่อมึงเป็นพ่อเขาเหรอ เสือก และเสียงคุณก็ มึงถ้ามาไลฟ์กูที่เนี่ย กูไปถือศีลตรงไหนก็มึงลองมาไลฟ์สดใส่กูอย่างนั้นดิ เสียงมันทำให้เส้นประสาทในสมองเขาแตกประกอบกับอากาศแม่นร้อนด้วย เสียงมึงเนี่ยจริงๆ มึงไปเสือกกับตำรวจเขาทำไมเขาทำหน้าที่เขา นะครับเขาทำหน้าที่เขา ตำรวจเขาทำหน้าที่เขา เขาจะใส่กางเกงขาสั้นก็ได้ จะเอาร่มไปกางก็ได้ คุณเป็นใคร ผมถามว่าคุณเป็นใคร โดยหลักแล้วเนี่ยไม่มีใครเขารักตำรวจอยู่หรอกครับชาวบ้านเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาต้องเข้าข้างคุณนะ ผมเป็นตำรวจ บำนาญ แม้ปัจจุบันยังเป็น คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ผมยังไม่ชอบเลย ผมว่าด่านพรหมบุรีนี่มันเกินไป รถติดแม่นเป็นกิโลสองกิโล นะครับ จับทั้งขาขึ้นขาล่อง มีอภิสิทธิ์อยู่ อำเภอเดียว ถ้าผู้บังคับการอยากจะให้ความเป็นธรรม มันก็ต้องแบ่งให้อำเภออื่นบ้างสิ วันนี้พรหมบุรีพรุ่งนี้อินบุรี พรุ่งนี้อำเภอเมือง แต่ผมว่าภูธรเราเนี่ยอย่ามายุ่งเลยถนนหลักเนี่ย ไปถนนเส้นรองดีกว่านะครับ ผมสงสารน้องในดาบนะครับเขาทำหน้าที่เขาที่เขาไม่ตอบโต้เนี่ย ไปโต้เถียงก็อย่างนั้น เท่านั้นแหละ แล้วมึงเป็นใครอ่ะไอ้คนไปไล่ด่าเขาเนี่ย นะครับคุณตั้งเป็นสมาคมตั้งเป็นอะไร ปกติคนต้องเข้าข้างคุณนะเพราะคนเขาเกลียดตำรวจเนี่ยมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่นี่ กริยาท่าทางคุณก็ไปสอบถามเขาว่าในดาบมาทำอะไรครับ ทำไมในดาบต้องมาซุ่มตรงนี้ให้เขาอธิบายเหตุผล การพูดของคุณในการไร้สดวันนั้นผมฟังผมแม่นเส้นประสาทในสมองผมยังอยากจะแตกเลย นะครับ ผู้กำกับสิงห์บุรีต้องดำเนินการนะครับ คุณต้องดำเนินการ ไม่ใช่ไปเยี่ยมคนเจ็บเฉยๆในส่วนตัวผมมองว่าการที่ตำรวจมันต้องไปซุ่มเพื่อพยายามจับตัวผู้กระทำความผิด นะครับเขาไปซุ่มไอ้นี่ไปไลฟ์สดไปเปิดเผยที่ตั้งเขาแล้วก็ไปไลฟ์ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเขา คุณต้องดำเนินการไปตามที่ กฎหมายให้อำนาจไว้ ไอ้แก๊งนี้มันโดนติดคุกไปหลายคนแล้วนะ ไอ้ผู้กำกับ พรหมบุรีสิงห์บุรีต้องดำเนินการนะ นะครับอย่าไปตบไปเตะอย่าไปตีอย่าไปยิงให้มันตุย ดำเนินการตามกฎหมาย นะครับ และผู้กำกับไม่รู้แต่ถ้าเป็นผมเป็นผู้กำกับ นะ ผมก็จะจัดลูกน้องผมสักสิบคน มันไปไหนก็ไล่ตามตูดมันตลอด ไล่ตามตูดมันครับ มันไปไล่ตำรวจเราก็ไปไล่มันมั่งไล่วันนี้ผมได้มาติดตามแก๊งนี้นะครับ หมอพจน์เรียกแก๊งก้ามดาก นะครับ ก็ไปไล่มันมั่งไม่ไล่มั่งครับนี่ครับเป็นไอ้เฮียนี่มางี้ครับเนี่ยมานะครับ เออคุณไม่มีปัญญาผู้กำกับ พรหมบุรีสิงห์บุรี ไม่มีปัญญา นะครับมึงไล่เขาได้มึงก็โดนคนอื่นไล่บ้าง นะครับ เอาเลยคุณก็จัดไปเลยวันละสิบคนมันออกบ้านก็เริ่มไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดตัวมันน่ะ นะครับ มาแล้วครับออกมาแล้วครับวีรบุรุษปราบด่านเถื่อนครับมา มันก็ต้องอย่างนั้นไม่มีปัญญาแล้วก็ลูกน้องมาลำบาก ผมเห็นใจลูกน้องนะครับเห็นใจลูกน้องนะครับ แต่ถ้าเกิดแก๊งนักรบด่านเถื่อนทำนะครับ คุณซอฟซอฟหน่อย คุณซอฟซอฟหน่อย คุณจับทุจริต คุณไปถ่ายตอนเขาเสียค่าปรับ นะครับ ไปเขาเสียค่าปรับแล้วมีคนยัดเงินใต้โต๊ะ หรือคุณไปตรวจสอบนะครับว่า ผม ชื่อเรวัช กลิ่นเกษรนะครับ อยู่ ชมรมหรือสมาคมนักรบด่านเถื่อนมาขอตรวจสอบหน่อยว่าที่ท่านมาตั้งด่านตรงนี้ ท่านได้รับอนุญาตจากใครครับ ไอ้อย่างนี้ทำไปดี ผมสนับสนุน นะครับผมสนับสนุน นะครับผมสนับสนุน แต่ไม่ใช่เสียงคุณเนี่ยมัน นักเลงเนี่ย แค่มองตาไม่หลบตากันเนี่ยยังมีเรื่องเลย แต่คุณไปพูดเสียงแวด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 อย่างนั้นเนี่ยมาไอ้เหี้ยเสียงก็กวนตีน นะครับไม่ผิดกฎหมาย นะครับ ไม่ได้ เสียงคุณเนี่ยจี๊ดไปในสมองเลยผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ในดาบนั้นแม่นเส้นประสาทในสมองแตก นะครับ แล้วท่านบอกว่าท่านไปช่วยเขาก็ท่านไปไล่กดดันเขาจนกระทั่งเขา ฟุบไปเนี่ยถ้าท่านไม่ช่วยดิท่านผิดกฎหมาย ท่านไม่ต้องมาอ้างคุณงามความดีใครที่ เช่นคนโดดน้ำเนี่ยแล้วท่านเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้แต่ท่านไม่ช่วยท่านผิดกฎหมายนะ ท่านผิดกฎหมายนะท่านมีความจำเป็นต้องช่วย นะครับ ท่านมีความจำเป็นต้องช่วย ปรับตัวกันทั้งสองทางนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งด่านด้วย เบาหน่อยไอ้น้อง เบาหน่อย นะครับ จับวันละได้กี่ลายก็ได้ที่มันเกินไปจริงๆนะครับไม่ใช่เขานิดๆหน่อยๆว่ากล่าวตักเตือนได้ว่ากล่าวตักเตือน ส่วนไอ้แก๊ง ไอ้ไอ้นักรบด่านเถื่อนก็ ต้องมีเลือกคนที่จะมาไลฟ์เนี่ยให้มีวุฒิภาวะ คำพูดกริยาท่าทาง นะครับ และอย่าไปเสือก เรื่องที่ไม่ใช่ หน้าที่และอำนาจของตัวเอง คุณไปตรวจสอบได้เขาไปรีดไถเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ท่านสารวัตร รับเงินจาก นายกอไก่ไปร้อยบาทใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไปจู้จี้จุกจิกเรื่องการแต่งกายเขาไปเสือก อันนั้นไปเสือก ไม่ใช่หน้าที่คุณ ตำรวจเขามีระเบียบวินัย เขาดูแลกัน เขาว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ไม่ใช่หน้าที่คุณ นะครับ ไม่ใช่หน้าที่คุณ คุณไม่มีหน้าที่ นะครับ